ครับวันนี้ซินิตมาที่ไหนครับ
แล้วก็คือฉันแล้วฟ้าใครมีน้ำตก
มีน้ำตกด้วยที่สวนสัตว์อะไรครับ มาเดี๋ยว
อะไรนะลูกสีอะไรนะ
ศรีอยุธยา อันนี้เป็นแผนที่แผนผังของในสวนสัตว์นะครับ แต่ใครสนใจจะเข้ามาดู สักครู่เราเดินผ่านตรงนี้มา ว้าว เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูปลา
ป้าเราน่าจะไปทางนี้มากกว่า
วางเนี่ย
ไปโซนทางนี้ก่อนดีกว่า สัตว์มันจะได้เยอะหน่อยทางนี้มันเดินไปแล้วมันไม่ค่อยมีอะไร
ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะจาก1เราจะไป15ก่อนเดี๋ยวเราจะเดินวนทางนี้นะครับ
ไป
มาเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูยีราฟกัน
ฟ้า
ครับ
มันจะไปทางนู้น
ไปทางนี้เดี๋ยวจะไปดูยีราฟครับ เดี๋ยวเรามาถึงยีราฟกันแล้วนะครับ
มันมองหน้าที่นี่
ไหนจับพี่ยีราฟได้ไหมครับ ไหน
ไปทางนี้นะคะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูพี่ยีราฟตัวนี้ดีกว่า
พาเพื่อนๆมาทางนี้ดีกว่า
มาแล้วมาแล้วยีราฟเดินมาหาซินิตแล้วนี่ครับ
ว้าวน้องซิลินเห็นไหมลูก
ซิลินเห็นไหม
ซิลินเห็นไหมลูกซิลินเห็นไหมคะลูก
ว้าว จับได้
ขอจับพี่ยีราฟหน่อย พี่ซินิตครับบอกเพื่อนๆสิตัวนี้ตัวอะไรครับลูก ยีราฟคอยาวใช่ไหมครับ
มาอยู่ไหน
มันสวยมากเลยนี่ไงอยู่ใกล้ๆนี่เอง
พี่ซีนี่ไงลูก น้องซิลินเห็นยีราฟไหมลูกเห็นยีราฟไหมคะ
ว้าว ตรงนี้ก็จะมียีราฟอยู่4ตัว5ตัว
ระวัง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  มันมองหน้าซิลินเลยเหรอลูกเหรอ โอ้ มีกี่ตัวนี่นับสิกี่ตัวสองตัวที่ไหนล่ะ หนึ่งตัวสองตัวสามตัว นั่นห้าตัวนั่นตัวที่ห้าลูกนั่นตัวที่ห้า
จับได้ไหม
พี่นี่จับได้ไหมครับลูก ซิลินเห็นยีราฟไหมคะลูกเห็นยีราฟ ว้าวอู้มันสะบัดหัว ใช่
ว่าจะวัดหัวเลย่
ว้าว ใช ลูกใช่ ใช่เห็นไหม ใช่ยีราฟขายาวคอยาวนะ
ว้าว
มีแครอทด้วย
เราไปดู อาหารกันยีราฟกัน
เราไปดูอาหารยีราฟกัน
ยีราฟกินอะไรยีราฟกินอะไร
ยีราฟกินแครอทนะ
กินแครอทเหรอ
เฮ้ยมากินแล้ว
อุ้ยยีราฟฉี่ทีนี้ ยีราฟฉี่ ฉี่เสร็จแล้ว
ว้าว
โอ้นี่ไงเอาออกมา
นี่ไงหลบให้พี่หน่อย
ให้พี่เขาให้อาหาร
ว้าวเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
โน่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 
no no
เอาไปเดี๋ยวป้าพาไปซื้อป้าพาไปซื้อไป
ไปเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารกันก่อนนะครับ ซีนี่มาซื้อนะ
ไปให้ตัวอื่นนะยังไม่หมดอีกยัง
มาซีนิตมาทางนี้ซีนิตมาทางนี้
3 อัน
ซีนิตมาทางนี้ลูก มา
แล้วอาหาร
เดี๋ยวมาทางนี้มาหาหมอมาทางนี้มาหาหมอทางนี้
มาทางนี้ครับ ได้ลูกได้มาทางนี้มาทางนี้ระวังมันตกนะ พี่สนิทมาแล้วลูกมาแล้วครับมาแล้วครับลูก
ว้าว
ส่งกัน
ไหนไหน
มันได้ไหม
เดี๋ยว
เอาให้เร็ว
มา
เราไม่
ไหนยีราฟอยู่ตรงไหน
หาอยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ยีราฟอยู่ฝั่งนี้ครับ เอาใหม่เอาใหม่
นี่
เยอะ
เรากินเยอะๆนะยีราฟนะ
จีนเอาให้ใหม่ครับ
กินมือสนิทนะ เก่งมากลูกเก่งมาก กินเยอะๆนะจะได้ตัวโตๆใช่ไหม ไปเปลี่ยนให้พี่ยีราฟตัวนี้บ้างให้แบ่งกันกินแบ่งกันกินนะ
ว้าว
มาทางนี้ลูกมาทางนี้พี่ซี พี่หนึ่งคะให้พี่ตัวนี้ด้วยลูกให้พี่ตัวนี้ด้วย พี่ซีคะมาทางนี้ลูกพี่คะให้พี่ตัวนี้ด้วยครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ให้ตัวนี้ เอาทำไมทำอย่างนี้ล่ะเอามาทางนี้มา ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ ให้พี่เขากินด้วย โอเค นี่กินเยอะๆนะได้ตัวโตๆนะ
นี่ให้ตัวนี้ครับ
ให้พี่ตัวนี้ด้วยลูกให้พี่ตัวนี้ด้วยให้พี่ตัวนี้ด้วย
เย้
พี่สนิทมาให้พี่ตัวนี้ด้วยพี่ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย ไม่ได้นะไม่ได้นะทางนี้มาทางนี้ลูก ให้พี่ตัวนี้กินด้วย กินเยอะๆก็ยีราฟครับ
ต่อไปเราจะไปดูยีราฟกัน
อ๋อไปไปไปนู่นนะอะไรนู่นนะ ไปนู่นนู่นอะไร
เฮ้ย จอย
ไปดูไหม
อีกัวน่า
ไปดูไหมอ่ะไป ไปไปเลย
โอ
ไปเลย้ลูก รู้จักไหมอีกัวน่ารู้จักไหม
สนิทสนิทขอแวะอีกัวน่าก่อน
หัวหน้า
ใช่ โอ้
หนูเห็นไหมลูกหนูเห็นไหมลูก
ว้าว
ร้องเสียงดังน้องตกใจ
ตัวใหญ่มากเลยครับทุกคน
ป๊าทางนี้ค่ะเยอะแยะ
โอ้โห ไหนครับ
ตัวใหญ่มากเลย
มันคือตัวอะไรครับ
อีกัวน่าอีกัวน่า
โอ้น่า อุ้ยตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
มันมองหน้าชินิดเนี่ย
อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวมันตกใจ
เฮ้ย ระวังนะมันมองหน้าสนิทแล้วนะ
ตัวใหญ่มาก
ใช่ลูกมันเยอะแยะมากๆเลย
มันมองหน้าชินิดนะมันมองหน้าชินิด
อุ้ย นี่ดูปาก สีแดงด้วย
แล้วเราตัวนี้กันนะ
ดูตรงนี้เยอะแยะเลย จับได้ไหม ที่ลองจับได้ไหมครับ
Don't touch ครับ
เดินทัชโอ้
ห้ามเคาะกระจก
ว้า
เรามาดูทางนี้กันไหมครับ
วตัวใหญ่มากเลยครับทุกคน
ครับ นั่นนั่นนั่น
มันจะไปไหนครับ
เฮ้ยสองตัวนี้เหมือนกันเลยนะลูกทีนี้
บ้ามากเลย
ว้าว
ก็นี่
ระวังมันจะกัดที่นี่นะครับ
อีกัวน่า
ไป เดี๋ยวเราจะไปดูม้าลายกัน อัน
เรามาถึงปลาช่อนอเมซอนกันแล้วนะคะทุกคน
นี้ตัวอะไรครับ
อันนี้ยังไม่มา
อ๋อ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับพี่สตาฟนะครับ มา <laughs> ถัดมาจะเป็น นี่เลย ตัวนี้เคยกระโดดใส่พี่สินิตมาแล้วครับทุกคน สินิตเคยร้องไห้เพราะตัวนี้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดู เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแว่โดนหน้าโดนยิงแน่
เอา
ปลาอะไรอ่ะ
มันคือปลาอะไรครับ
มันคือปลาออกมาข้างในในท้อง
โอ้เก่งมากเลยไหนไปดูใกล้ๆได้ไหม ไปดูใกล้ๆได้ไหมครับ ไป
พอแล้วลูกอย่าเข้าไปใกล้มันเดี๋ยวมันจะกระโดดใส่เรา
เดี๋ยวจินิตบอกว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
ปลาช่อนอะไรนะลูก
มันเป็นอเมซอน
ไป มาดูตรงนี้
อุ้ยน้ำ
มันจะตัวใหญ่มากและไอ้ตัวนี้มันชอบกระโดดนะครับ ทุกคน มันเป็นปลาที่ดุร้าย รอบที่แล้วจินิตเคยโดนมันกระโดดใส่แล้วนะ ไอ้ตัวนี้มันอันตรายมาก
มันมายัง
มันมาแล้วครับทุกคน
ซีนออกมาซีนออกมา
เดี๋ยวมันจะกระโดดใส่จินิตแล้วนะครับทุกคน
มันได้ยินเสียงคน
เยอะมากเลยครับทุกคน ว้าว เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันต่อไป
มันลอยมาทางนี้ไหมป๊า
มาเยอะเลยครับ
เหรอ เนี่ยเรามาดูจิงโจ้แคระกันไหมลูก
เดี๋ยว เฮ้ยฝั่งโน้นมีม้าลาย ไหม
ไปดูไหมครับ
ไหม
จะดูปลาช่อนในเมซอน
ไปที่เข้าไปดูได้ไหมไปเข้าไปดูเลยครับ
ไปเข้าไปกับป๊าป๊าเร็ว
มา เข้ามาเข้าไปครับ เข้าไปเลยครับ จับดู
ถ้ามันลอยมาแล้วมานะ มาดูจิงโจ้แคระกันดีกว่ามาเร็ว
มา
ตัวอะไรอ่ะ
เราจะดูจริง ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ว้าว แกงการูไหมลูกแกงการู no no นะ no no นะ พี่จินิไม่ทำอย่างนั้นนะลูก
ไม่ทำไม่ทำไม่ดีเลย
ไม่เอานะพี่เขาให้ออกไปจากที่นี่เลยนะ
ไม่เอาแหละ
ดีเมียแคสดิ
มา หลับอยู่
มา ไม่โยนไม่โยนบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
ไป เราไปดูม้าลายกันไหม
ไปดูม้าลายกันดี
ไป
ไป
กว่า
เฮ้ยมา
มาเร็วมาเร็ว
ไป
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะปลาช่อนอเมซอน
มันกินยาก
เหรออันนี้คือตัวอะไรครับ
ดีอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ตัวอะไรครับ
พี่ลินดูม้าลาย
ก็ว่าหลับด้วยมัน ดู
มีม้าลายลูกม้าลาย
จับได้ที่นี่จับได้จับได้ไป
ซีบรา
ไปเดินหนูเดินลงไป ไปเดินลงไป <coughs>
หนูดูไม่ใช่
เดินลงไป
ลงไป
ครับ
จับหน่อยจับหน่อย
จับหน่อย
จับหน่อย
<laughs>
ไม่กินเหรอ
จับอีกทีได้จับได้จับได้
จับหน่อย
เดินเข้าไปหนูเดินเข้าไปใกล้ๆหนูเดินเข้าไปใกล้ๆ <laughs> กลัวไหม
ขอล่ม
ไม่ทำลูกไม่ทำไม่ทำ
เดี๋ยว
ขอล่ม
มันจะทิ่มตา
ที่จะไปดูอะไรต่อไปเดินตรงไปครับ
ฮะ
อะไร
ครับปะ นี่พาเพื่อนๆไปเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ตัวอะไรครับนี่ตัวอะไรลูก
เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรนี่ตัวม้า มาจะดูใกล้ๆนี่อันนี้คือม้า
ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
จับได้ไหมครับ ไปเข้าไปใกล้ๆ โอ้นี่ม้าเล็ก ใช่เหมือนม้าแคระเลย ครับ
จับหน่อยขอจับ
จับไม่ได้ตัวนี้ไม่ให้จับไป เดี๋ยวเราไปจับตัวโน้นกันดีกว่า ไปเลยไปหาหมอม้าเลยวิ่งไปหาหมอม้าเลย <coughs> ครับ
มาสีขาว
ม้าสีขาว
อุ้ย ใหญ่มาก น่ากลัวมากเลย
นะ
สิอย่าเข้าไปใกล้มันนะเดี๋ยวมันดีดหนูนะ
อันนี้ม้า
ภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะลูก
ใช่ ฮอต
Horse yeah
มาค่ะจะไปทางนู้นนะ
อ่ะครับ
ไป
หน้าแดงหมดแล้วลูกทำ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ดูไหมดูไหมมาดูไหมลูกมาดูซิตัวอะไร
โอ้
ตัวอะไรคะตัวอะไร จิงโจ้แคระเผือก
ว้าวนี่คือจิงโจ้แพะเผือกนะครับ เห็น
ได้
จิงโจ้ไหม
ได้ค่ะ
จิงโจ้ไม่ใช่กระต่าย
จิงโจ้ไม่ใช่กระต่าย
ฮะ
อูดภาษาอังกฤษเรียก
แค่แมว เดี๋ยวเราจะไปดูแค่แมวกัน
เราอยาก
ห้ามโยนนะห้ามโยนนะ โนโนนะ ไปเข้าไปดูเข้าไปดู ดูดิ นู่นนี่นู่นนู่นพี่เด็กอยู่นู่นลูกนู่นตรงนู้นลูก
ว้าวแค่แมว ตัวใหญ่มากเลย
อะไรนะลูก ขอเล่นได้ครับ
ตัวเล็กก็มี
พี่ซีรีนเห็นอูฐไหมลูก camel camel แมว ว้า
ว้าว
ว อูฐมาแล้วลูก อูฐมาแล้วอูฐมาแล้วอูฐมาแล้วมาเห็น
มันกินเบนค่ะ
ดูที่นี่ดูใกล้มากเลยครับทุกคน
ขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อย
จับได้ไหม
อุ้ย มันปวดท้อง
เห็นฟันมันไหมลูกเห็นฟันมันไหมพี่ซีรีนดูฟันมันสิลูก
มันเจอแล้ว
เขียวหญ้า เขียวหญ้าครับ
เจออะไรอ่ะ
นี่ไงหญ้าอยู่ตรงนี้
ย่าอยู่ตรงนี้
ใช่
ย่าอยู่ อุดกินแล้ว
ใช่
มันกินได้
พี่ซีดูมันดูมันนอนเลยลูกเห็นไหมคะ
มันหลับอยู่ มันไม่ตื่นเลย มากินแล้ว เราไปชมกันเถอะ
ที่กาญจนบุรีเนาะ กาญจนบุรีตัวใหญ่มากมากเลย